สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอนี่เลย คอลลาเจน Colly Pink นี่ ก็หลังจากที่เราลงรูปไป 2-3 วันที่แล้วนะคะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่า Colly Pink เนี่ยมันดียังไงนะ วันนี้เราก็จะมาบอกว่า Colly Pink เนี่ยมันเป็นคอลลาเจนนะคะ ผลิตมาจากปลาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นของพี่ของเราเองนะ แล้วก็คุณสมบัติของมันเนี่ยก็จะช่วยให้แบบว่าคนที่แบบนอนดึกๆอะ หน้าขอบตามันจะคล้ำใช่ป่ะแล้วหน้ามันจะโทรมตื่นมาแบบว่าเราจะแบบว่าไม่สดใสอะคอลลาเจน Colly Pink ตัวเนี้ยคือมันช่วยเราได้นะ มันไม่ได้ช่วยแค่หน้าอย่างเดียวนะคะ มันช่วยให้เราขาวแล้ว bling bright ไปทั้งตัวเลยแหละ คือกล่องนึงเนี่ยมันมีอยู่ 30 ซอง ก็คือว่าให้กินก่อนนอน 1 ซอง แล้วก็กินทุกๆวันนะคะ มันก็จะดีขึ้น แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราอยากแบบว่าสวยไวๆไงแอบกระซิบนิดนึงว่ามี trick ก็คือว่าเราเนี่ยตื่นเช้ามาเรากิน1ซองใช่ปะก่อนนอนก็กิน1ซอง ก็เท่ากับว่าเดือนนึงเนี่ยเรากิน2กล่องจริงปะก็แบบไม่เป็นไรหรอกก็อยากสวยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็จะมาแนะนำ อะไรอะชงคอลลาเจนให้ดูว่ามันเป็นยังไง ในกล่องของมันนะคะ มันจะเป็นซองอยู่แบบนี้ นี่ แล้วก็ ชงกับน้ำเปล่านี้นะคะ เทลงไปในแก้ว มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ชงเรียบร้อยแล้ว นี่ มันจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ หอมมาก บางคนถามว่าคอลลาเจนเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไง ตัวนี้อร่อยมากจริง มันไม่เหมือนแบบว่าเราทานยาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบว่าน้ำสตรอเบอรี่เลยอ่ะมันอร่อยมากจริง อร่อยมากจริง อยากให้ทุกคนลองชิมดูอ่ะ กลิ่นมันหอมมากเลย มันเป็นสตรอเบอรี่อ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ บ๊ายบาย ดูรูปรีวิวเราได้นะ ไม่ห่วง ถามได้เลย